สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการเมนูตาโตนะครับผมอยู่กับผมตุลุคอฟแมนนะครับวันนี้เรามีเมนูที่กำลังฮอตซิตหรือว่าเป็นที่นิยมในไทยนะครับปัจจุบันนี้เลยเมนูนี้มีชื่อว่า Vanilla Thai Tea นะครับผม วัตถุดิบนะครับที่เราจะมาเตรียมนะครับในวันนี้เดี๋ยวผมจะแนะนำนิดนึงก่อนที่เราจะเริ่มทำการสกัดชานะครับอันดับหนึ่งเลยพระเอกของเราก็คือใบชานะครับเป็นใบชาบดสูตร2นะครับเท่านั้นซึ่งจะมีความเข้มข้นสูงนะฮะสีสันสวยงามนะครับซึ่งอยู่ในนี้แล้วต่อไปก็คือจะเป็นไซรัปวานิลานะครับ นมปรุงแต่งนะครับแล้วก็นมสด แล้วก็ ตัววิปครีมนะครับตัวนี้เป็นวิปครีมแบบสำเร็จรูปนะครับซึ่งเราจะเอาไว้โปะด้านบนนะครับ เขย่ารอเลยครับ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มทำการเตรียมส่วนผสมได้เลยเราจะใส่ใบชานะครับชานมนะครับลงไปทั้งหมดจะอยู่ที่16กรัมนะครับ ก็ตกแล้วประมาณ6ช้อนนิดๆนะครับ เกลี่ยให้เท่ากันนะครับให้มัน balance นะครับเราจะสกัดน้ำชานะครับอยู่ที่อัตราส่วนฮะ ratio 1:2นะครับก็คือประมาณ2เท่าของปริมาณชาที่เราใส่ไปนะครับก็คือประมาณ32กรัมนะครับนั่นเอง ก่อนที่เราจะชงชานะครับทุกครั้งเราจะทำความสะอาดนะครับหัวกรุ๊ปก่อน อุณหภูมิที่ผมจะใช้เนี่ยจะอยู่ที่93องศาใส่ก้านเข้าไปที่หัวชงได้เลยนะครับนำภาชนะมารองนะครับพร้อมกับจับน้ำหนักของตัวปริมาณน้ำชาด้วย ให้เราสกัดออกมาเล็กน้อยนะครับ แล้วหยุดพักไว้สัก10วินะครับก็คือสกัดออกมาให้ได้สักประมาณ5กรัมนะครับ แช่ไว้10วิ ครบ10วิแล้วเราสกัดให้ได้32กรัม จากนั้นเราก็มาเริ่มทำการใส่ส่วนผสมนะครับระหว่างนมกับวานิลานั่นเองผมจะใส่วานิลาเข้าไปนะครับ15 ml นะครับ นมปรุงแต่งนะครับ20 ml นะครับ นมสดนะครับผม90 ml นะครับ จากนั้นเราก็ทำการคนให้เข้ากันได้เลยนะครับ น้ำแข็งมาแล้วเราใส่นมนะครับลงไปได้เลยครับ ส่วนผสมที่เราเตรียมไว้ นะครับ จากนั้นน้ำชานะครับเราเทใส่ได้เลย ครับ โอเคเราเพิ่มน้ำแข็งนะครับเข้าไปให้ดูสวยงามนะครับ จากนั้นก็ปิดท้ายด้วยวิปปิ้งนะครับ หรือวิปครีมนั่นเองนะครับวิปปิ้งครีมเขย่าให้ได้สัก20 ครั้งนะครับแล้วก็เริ่มโซโล่ได้เลยนะครับจากด้านนอกนะครับเข้าใน เพื่อความสวยงาม ครับแบบนี้ให้มันดูเป็น layer เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผม ทิปเด็ดตาโตนะครับผมทิปเด็ดในตาโตในวันนี้ก็คือเมนูนี้เขาจะนิยมเสิร์ฟเป็น layer นะครับมันจะได้รสชาติที่เป็นอีกมิติหนึ่งนะครับข้างล่างก็คือจะเป็นนมที่มีความหอมหวานกลิ่นดอกไม้เป็นวานิลานั่นเองก็มันๆด้วยอร่อยนะครับส่วนตรงกลางก็จะเป็นชานะครับซึ่งเราจะได้รสชาติชาของ Coffman ที่หอม เข้มอร่อยนั่นเองนะครับส่วนด้านบนสุดก็จะเป็นวิปครีมนะครับซึ่งอันนี้จะมีความมันตกแต่งให้สวยงามด้วยโกโก้เล็กน้อยนะครับสำหรับเมนูนี้ก็สามารถที่จะไปเพิ่มยอดขายในร้านคุณก็ได้นะครับเป็นทางเลือกให้กับลูกค้าครับผมอย่าลืมพบพวกเราได้ใหม่นะครับทุกวันพฤหัสเวลา 1 ทุ่มตรงนะครับทาง Facebook กาแฟสด Coffman แล้วก็ YouTube Coffman Channel นะครับยังไงก็ฝากกดไลค์นะครับกด Subscribe ให้กับพวกเราด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงาน Coffman ทุกๆท่านนะครับสำหรับวันนี้ผมตุลุขอลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ